Our classroom
3 เดือนมาทำแถวครั้งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ
have sitting today ต้องคุณครู Learn boy ไฟ have 15 today classroom.
ทำตัวยังไงให้กลมกลืนกับเพื่อน เข้าแถวยังไงให้กลมกลืน สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะ น้องพลอยน่าจะมาทันแถวในรอบปีเลยนะคะ โอ้ยรีบรีบรีบเดี๋ยวโดนคุณครูตีนะคะ ต้องรีบรีบเดินหน่อย โอ้โอ้สงสัยได้กล้วยแม่ห่อกล้วยมาให้กินวันนี้ เนะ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  พอดีว่าแม่นิกนะคะทำกับข้าวให้ลูกไม่ทันก็เลย ใส่กล้วยมาให้ลูกเลยนะคะ ไปเร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไม่ทันแถว วันนี้ก็ได้ผูกโบสะพายกระเป๋ามาโรงเรียนเลยนะคะ โบก็จะ ซิ่งซิ่งหน่อย อ่ะ เดี๋ยวจะไม่ทันแถวเพื่อนนะคะ ก็จะสงสัยกล้วยอยู่ตลอดเวลาเลย แม่ วันนี้ไม่ได้ใส่ปิ่นโตมาให้เหรอ โอ้ดูค่ะรีบรีบรีบกลัวครูตีนะคะ น้องบอกพลอยต้อง ทันแถว จะทันแถวไหมเนาะ ตั้งแต่เปิดภาคเรียนมาเพิ่งจะมาเข้าแถวนะคะ ครั้งแรก เพราะมาไม่เคยทันแถวเลย ทันแถวไหมทันแถวไหมอะไรตก กระเป๋าตกกระเป๋าตก สงสัยตลอดนะคะ กล้วยกล้วยกล้วย กล้วยหนูกล้วยหนู ไปก่อนไปก่อนยังไม่ได้พักเที่ยงนะคะเพิ่งแต่จะมาถึงโรงเรียนหิวข้าวเที่ยงแล้ว <laughs> เข้าแถวค่ะเข้าแถว
ป.3 ซ้ายหันข้าวเหนียวขวาหันน้องสวยที่ระว่ายน้อง
เดี๋ยวไม่ทันแถวเดี๋ยวไม่ทันแถว ทำตัวให้กลมกลืนนะคะมาสาย
ลงจากเหนือกันออกมารายงาน
<laughs> น้องพลอยมาแล้วเด็กๆก็น้องพลอยมาแล้ว สวัสดีจ้าเพื่อนๆก่อน นี่สวัสดีจ้าเพื่อนๆก่อนนะคะ นั่งแบบเพื่อนๆทำตัวให้กลมกลืน <laughs> ต้องทำตัวให้กลมกลืนกับเพื่อนนะคะ <laughs> อันนี้เป็นชุด พื้นเมืองเลยนะคะ เสื้อสีดำ ต้องกินกล้วยด้วย
My name is Week 6. Our teacher name Mrs. Suman Teacher.
เข้าแถวไปด้วยต้องกินไปด้วยนะคะ
Our classroom have 15 today come to school. 8 boy and 7 girls. Good morning, everybody. My name is Chanapol Sarangan. Student 5. Our teacher name Mr. Pongsakorn Sarangan. Our classroom
3 เดือนมาทำแถวครั้งหนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ
have 16 today come to school. Learn boy ไป school.
นั่งไปด้วยกินไปด้วยนะคะ ตอนนี้
Good morning, everybody. My name is Nancy Sangam. Student in Bangkok. Our teacher name Mr. Wacharan Sengka.
<laughs>
Our classroom have 15 today come to school.
ทำตัวยังไงให้กลมกลืนกับเพื่อน เข้าแถวยังไงให้กลมกลืน นี่เขาจะมาหาเพื่อนเขานี่เพื่อนเขาอยู่ทางนี้ อันนี้รุ่นใหญ่เขาไม่รู้จักอยู่ด้วยหรอก
8 boy
นี่น้องพลอยต้องรุ่นนี้นะคะ รุ่นน้องอนุบาล 0
7 girls. Thank you.
เพราะว่าลูกสาวของแม่นิกนี่เพิ่งจะ3 ขวบนะคะ ไปอยู่กับรุ่นพี่เดี๋ยวกลัวโดนรุ่นพี่รังแก สวัสดีเพื่อนค่ะ <laughs> อ่ะเข้าแถวเข้าแถว
School have 15 today come to school.
<laughs> เข้าแถวกับเพื่อน
7 boy and 9 girls. Thank you very
เด็กๆวันนี้ วันศุกร์ใส่ชุดผ้าไหมนะคะ วันศุกร์ใส่ชุดผ้าไหม ขออนุญาต กินข้าวเที่ยงก่อนเพื่อนเลยนะคะ มันอดไม่ไหวแล้วนะคะ มันไม่ไหวแล้วแม่ตาปริบๆใส่เลยนะคะ ข้าวเที่ยงกินก่อนเพื่อนเลย เพื่อนๆกำลังเข้าแถวนะคะ น้องพลอยขออนุญาตกินก่อนเลย <laughs> แม่นิกวันนี้ได้ห่อกล้วยให้น้องพลอยมาโรงเรียนนะคะ2 หวี กินต่อหน้าเพื่อนเลย เพื่อนยังไม่ได้กินข้าวนะคะ น้องพลอยกินแล้ว
สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน
โอ้โห
Good morning.
น้องพลอยกินข้าวแล้วค่ะตอนนี้
Good morning.
เพื่อนๆเข้าแถวนะคะ หนูขอหม่ำก่อนแล้วกัน
How are you today?
<laughs> น้องทำความเคารพพี่จ้า น้องทำความเคารพพี่
Everyone. รางวัลรางวัลนะ
สวัสดีจ้าสวัสดีพี่ๆค่ะ
Everyone.
น้องพลอยน้องที่สุดต้องความเคารพรุ่นพี่นะคะ
So good.
นี่ท่าแต่ละท่านะคะ <laughs> เอา
Helping. Clean.
อะไรลูก อะไรคะ มัม
Clean.
เอาละค่ะ เอา
Clean คืออะไรคะ Clean.
ถูกใจเจอเพื่อนๆ
Cleaning. Cleaning.
Toilet.
เข้าแถวเสร็จแล้วกินข้าวเที่ยงก่อนเพื่อนแล้วกลับบ้านเลยค่ะเพราะว่า น้องหมอพลอยนี่ค่อนข้างจะรีบร้อนนะคะ ปกติเพื่อนๆกินข้าวเที่ยงกัน10:30 11 โมงนะคะลูกสาวของเราอดใจไม่ไหวขอกินก่อนเลยนะแม่ ทุกจ้ากลับพระก่อน กลับพระลูกกลับพระ ทุจ้าสามทุจ้าสามยังไง เอา ทุจ้าด้วยหม่ำด้วยนะคะตอนนี้อ่ะ <laughs> เลี้ยวดูโรงอาหารหน่อยซิมีอะไรหม่ำๆหรือเปล่า จะมีอะไรให้น้องพลอยหม่ำๆตอนเช้าหรือเปล่า อ้าว โอ้แม่ค้ายังไม่มาเลย แม่ค้ายังไม่มาเลยลูกมันเพิ่งเช้าอยู่นะยังไม่มีคนขายลูกโอเค
ไปดูร้านนู้นสิ
ไปดูไหนอีก อย่านะเว้ยตูบอย่านะ พอดีเจอพี่ตูบนะคะนี่ เจอพี่แก้ว ช้างเพื่อนแก้ว <laughs>
ไปดูร้านนู้นสิลูก
ดูร้านนี้ชี้มีอะไรไหมเอ่ย มีอะไรไหม อ๋อน่าจะเป็น เขาน่าจะขายเครปนะคะตรงนี้เนาะ เดี๋ยวไว้มานี้ก่อน ขายเครปก่อน จะพาน้องพลอยมากินเครปตอนเที่ยงๆนะคะ ไป อากาศ ดีเนาะพ่อกลับมาหนาวอีกแล้วนะคะ แม่นิกงงมากเลยกลับมาหนาวอีกแล้ว คือเราก็คิดว่าแต่จะร้อนนะคะ ให้กินหญ้าตรงนี้ก่อนก็ได้เอาถูกใจจังเลย ไหนๆก็มาโรงเรียนเช้าในรอบ3 ปีละ ตุพุงนะคะ ห่อข้าวมาให้กินตอน สายๆ แต่กับกินก่อนเพื่อนเลย วิ่งหนีออกกลับบ้านแล้วนั่นค่ะ <laughs> โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะคะนี่ ลมแรงค่ะแต่ว่า มันไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะแต่ว่ามันมีลม หม่ำต่อไม่รอแล้ว โอ้โห อ่ะ ที่เขากินนี้เป็นหญ้า เขาเรียกว่าหญ้าอะไรคุณพ่อ
หญ้า ตามธรรมชาตินี่แหละไม่รู้ว่าชื่ออะไร
ไม่รู้ว่าเขาเรียกหญ้าอะไรนะคะแต่เป็นหญ้าธรรมชาติเรานี่แหละค่ะ ถูกใจเหลือเกิน ไม่ได้พาพี่บัวขาวมาด้วยนะคะ เพราะว่า พี่บัวขาวอยู่ในช่วงการเช็คอาการ ถูกใจถูกใจ ถ้าเป็นยอดหญ้าเป็นหญ้าเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยชอบมาก โอ้มองเห็นตำลึง มองเห็นตำลึงในขอนไม้ ก็เหมือนมาลุยป่าเลยนะคะวันนี้ เป็นภาค ปฏิบัติวันนี้ไม่ได้เรียนทฤษฎีมาปฏิบัติเลย <laughs> ลงงานจริงเลยนะคะวันนี้ กินตำลึง จะชอบมากเลยนะคะ พวกตำลึง พวก ผักไม้เลื้อย ตำลึงยอด บวบ ยอดอะไรนะ อะไรบลาๆนี้นะคะ เขาจะชอบ ชะอม กินผัก พี่ๆต้องกินผักแบบน้องพลอยนะคะ หุ่นจะได้แบบน้องพลอย คนกินผักนะคะ ท่านใดกินผักกินคลีนเนาะ แบบน้องพลอย จะได้หุ่นแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา ตัวเล็กๆน่ารักแบบนี้เลยนะคะ เขาไม่สนใจพ่อหรอก เขาได้ตำลึง ตำลึงนี้ก็เป็นยาเหมือนกันนะคะ แต่ให้มัมๆเยอะก็ไม่ได้ เพราะว่าจะเป็นช่วยในส่วนของระบายนะคะ ก็ให้เขากินพอแต่เขาหายอยาก หม่ำเป็นหรือเปล่านั่น ไม่รู้ว่าหม่ำเป็นไม่เป็นนะคะ ดึงหมดทุกอย่างที่ขวางหน้า วันนี้น้องบ่อพลอยนะคะ แล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งที่ลูกมาถึงโรงเรียนนะคะ แม่นี่ก็ได้ห่อกล้วยมาให้2หวี แต่ลูกก็จัดการหมดแล้วนะคะ ลูกก็ไม่มีกับข้าวกินตอนเที่ยง แม่นี่ต้องพาลูกกลับบ้านก่อนนะคะ วันนี้มาแค่ทันแถวก็ดีใจแล้วนะคะ <laughs> โอเค เดี๋ยวจะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องบ่อพลอยขี้ดื้อด้วยนะคะ ท่านใดอยากรับผลิตภัณฑ์ของน้องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อเป็นกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนนะคะ ก็มีมาบริการพี่ๆเช่นเดียวกันนะคะ ไปละไม่สนใจพ่อละ เดินเล็มหญ้าสักครู่นะคะ เดี๋ยวจะไปถูต้นนั้นเลยนะ อ้าวทำไมนิกพูดไม่ผิด เอ้า <laughs> ถูต้น เขาเรียกต้นอะไรนี่ เกล็ดๆนี่ ต้นถ่อนเหรอ โอ้ ต้นนี้น้องช้างกินได้นะคะ เขาเรียกว่าต้นถ่อน ต้นถ่อนใบข้างบนจะเป็นแบบนู้น ใบจะแบบ ใหญ่กว่าใบเกษตรประมาณนิ้วหนึ่งนะคะประมาณนิ้วหนึ่งต้นทอนโอ้ย โทรศัพท์ตก <laughs> ยกสูง
ไปลูกปั๊บ
เขาไปถูอยู่ให้เขาถูก่อนอ่ะ ทำความสะอาดร่างกายผ่อนคลายก่อนกลับบ้าน มาแล้วค่ะ ถูกใจเหลือเกิน อ่ะ ก็ถือว่าเป็นการผ่อนคลายไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็จะลายเต็มตัวกลับบ้านเลยทีนี้ <laughs> โอเคเดี๋ยวแม่นิกจะพักไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะในรอบเช้าเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะที่สำคัญนะคะพี่ๆขาเพื่อที่จะไม่พลาดการติดตามนะคะพี่ๆกดติดตามแล้วกดกระดิ่งนะคะอย่าลืมกดกระดิ่งนะเวลาแม่นิกมาไลฟ์สดจะได้เจอกันเนาะขอบคุณทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ